ช่างประจำบ้านทำงานก่อน สองมือและสองตีน เพื่อจะเปลี่ยนลูกปืนฟันเฟือง ล้อหน้าคูโบต้าน้อย
ลูกปืนเพลาตั้ง
ช่างจำเป็นนี่ ผู้ใดมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์แหน่เด้อ แชร์แหน่เด้อ บอกแหน่ วิธีเอาออกง่ายๆ กว่านี้ มีอีกบ่ วิธีใดที่ง่ายกว่านี้ พ่อใหญ่เกษตรสองมือสองตีนแล้วนี่
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่ออกอยู่ ใช้เวลามากว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว แตกแล้วนะ เบ้าอันนั้นแตกแล้วนะ
ไหน ไหน
เออ นั่นแหละ
โอ้ย บอกไปทั่วอะไร ขี้ดินมันหล่นมาเนาะ ออกยาก พอได้อยู่เด้พี่น้อง เห็นเนาะ
สะบัดไปทั่ว
เอาไว้จะไปเหยียบเจ้าของอีก เอียงเกิน นี่ เอียง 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 นี่ เนาะ ช่วย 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 ติดเนี่ย ติดเนี่ย นะ เสมอแล้ว นี่ แล้วหนึ่งลูก
ออกแล้วบ่
ออกแล้วหนึ่งลูก นี่ก็
แต่ขี้เลน
ออกไปหนึ่งตลับ ตลับที่สองกำลังจะตามไป ตัวนี้แตก ข้อนี้กันนะมัน ออกเลยเห็นปะ นี่ปิดล็อกปะวะตัวนี้
ออกหมดแหละ ล้างก่อนไหม สกปรกมากเลย
ปิดล็อกเลยตัวนี้ ปิดล็อก มีกิ๊บล็อกอยู่ ฉีด ห้ามบอกว่า ปาด ตก
แกะกิ๊บล็อก มองไม่เห็น
ปิดล็อก
น้ำมันหยอดหน่อยดิ มันฝืด
หยอดไปแล้ว
สองมือสองเท้า ยังเอาไม่อยู่เลยน่ะ มันมืดมาก ต้องหาไฟฉายไหม ไอ้ตัวงอไม่ง่ายกว่าบ่พอ ไม่ได้
พอบ่ได้แล้วมันงอ <laughs> ทำงานได้ซื้อข้าวกิน
ถ่ายมุมซ้ายก็ยังบ่ออก มุมขวาก็ยังบ่ออก
กระเดื่องไปเดื่อง <laughs> กระเดื่องหลบในหลบนอกไปเรื่อย หลบไปไหน จะหลบไปไหน
เกือบละ เกือบละ ทะลุละ
จะหลบไปไหน
ลงมาละ ลงมาละ เออ ได้ละ ได้ละ น่า ออกมาแล้ว 7 นาทีครึ่ง โอ้ ผมเคยมีประสบการณ์ เป็นเทื่อแรก น่ะ ยังอีกตลับหนึ่ง ตลับที่แตกจริงจังยังบ่ออก งัด งัด ออกบ่ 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 โชะ โชะ นั่น ออกมาแล้ว
นี่เลยสาเหตุของมัน ดู ค้อนจนว่า โอ้ย กะย้อนเฟืองข่อยล้มเบิดเลยพี่น้องเนาะ
ยังปอกลูกปืนยังบ่ออก ยังปอกลูกปืนยังออก
ยังได้บาดที่สิออกได้ ฮะ
ออกทางในนู่น ออกยากกว่าสุดท้ายอีก เออ สองมือสองเท้า ยังเอาไม่ออก เอา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะ 10 นาทีแล้ว
<laughs>
10 นาทีแล้วยังออกไม่ได้ ติดตามในคลิปใหม่เด้อ คลิปนี้จบแล้ว
เอาละพี่น้อง
โอ้ ออกแล้ว โอ้
โอ้ย มันแตกจนนั่นหลุดออกจากกันเลย โอ้ย
เตรียมไปซื้ออะไหล่ เดี๋ยวคลิปต่อไปให้เบิ่งตอนประกอบบัดทีนี้
ลูกปืนนี่
คลิปนี้เบิ่งการถอด คลิปหน้าเบิ่งการประกอบ เปลี่ยน
ใส่ได้อยู่
ลูกปืนเพลาตั้ง
ล้มแล้วเนาะนี่เนาะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยชุดหนึ่ง จะกี่บาทยังไม่รู้
สิ้น
อ่ะ ฝากคลิป
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สาระดีๆ แชร์ให้
คลิปนี้ถอด
เดี๋ยว EP หน้าเบิ่งวิธีประกอบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปหาซื้อ
คอมเมนต์เนี่ย
อะไร ขอกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม